สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเพชรลำเพลินนะคะ ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องฟังสายพร้อมเด้อนะคะ ตอนนี้คือบรรยากาศสดด้านหน้าเวทีนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะ มื้อนี้ฟ้าครึ้มแน่จักหน่อยค่ะเฮามาลุ้นเอาว่ามื้อแลงฝนสิตกบ่นะคะ นี่คือบรรยากาศในงานนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศสดๆนะคะ พี่น้องเดี๋ยวหนูขออนุญาตพี่น้องขอไปแต่งตัวก่อนเด้อนะคะเหมือนแรงพอกันได้จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ เห็นไผก็ตามตอนนี้ <laughs> ถ่ายคลิปอย่างเดียว
เตรียมพร้อมขึ้นเวทีครับ
ค่ะ
เตรียมพร้อมขึ้นเวทีครับ
ผู้ใดสมเสียสินนะคะหมอแรงค่ะ
โอ
โอ้เค
ย
เจอกันค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีค่ะ ค่ะพี่ร้อย <laughs> เก็บคลิปค่ะ ลงไหลแล้ว เพราะว่าช่องรักขึ้น
เอาเก็บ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 มามาสวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะพี่ร้อยค่ะ มานบ่ค่ะมื่อนี้มานบ่โอเค
มานอยู่กำลังสอบอยู่ดินี่กำลังสอบมาฟังสิสอบฟังนี่
เป็นเป็นอย่างค่ะ
เนี่ย
เที่ยวหมาก
แต่ว่าเกี่ยวผู้น่ะกินผู้ไหมผู้หยังสะดอกผู้หยังถามเพิ่นมา
เป็นอย่างค่ะ พูดอย่างนั่น
ผู้เขียว
แต่ผู้เขียวอยู่ผู้เวียง
พูดเกี่ยว
ผู้เขียวอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นผู้เวียงนี่
ผู้เวียงไอ้บ้ากันผู้ไอ้ผู้เขียวไปทางหนึ่งทางชุมแพ
ว่าผู้เจ้าก็ผู้เจ้าก็อยู่ไหนผู้เจ้าก็
ผู้เจ้าก็นี่ก็อยู่ชุมแพ
อยู่แพทย์ดิผู้เจ้าก็บ้านข่อยก็มีเนี่ย
มันมันมันก็ซื้ออะไรเนาะ
อ่าผู้พนุ่ม
มันประเทศมันก็มีหลายซื้อซื้อกัน
ผู้พนุ่มดี ก็รู้เจ้าเขี้ยวผู้หยัง
ไปซื้อผู้เขียวคันเออผู้เลี้ยงนี่สิเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ผู้เขียว เออคือบักคือบักกล้วยสุกคู่เหลือง
แม่ถูกต้อง
เออในผู้เขียว
แม่นผู้เขียว
ผู้เขียวได้อยู่ไหนกว่า
ผู้เขียวนี่อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นชุมแพบ่แม่นสิ
แต่ว่าตอนนี้ข่อยลำเลียงมาไว้อยู่อ่ากบินบุรี
นี่ชุมแพบ่แม่นบ่
ว่าสิมาหา
โอ้ยคู่เขียวได้อยู่ชุมแพ
ผู้เขียวนี่อยู่
ครับ
โอ้ยอยู่ชัยภูมิ
มานบ่ค่ะ
มันบ่พูดอ่ะได้ยังไป
เออ
โอ้ จะติดตอบประเด็นไหนเนาะ
อ่าเตรียมตัวนะคะ
มาขึ้นกับบ้านปานไหนดอกพี่น้องพ่อได้อยากได้กินนี่นะครับ
พอได้
เออ
เบิดแล้วละ
ปน พอได้ปนได้เจียว
เบิดแล้วไปซื้อเสียผ้ามาอีกว่าหันนี่
แน่ไปบอก
เอาพ่อแม่นอยากให้มัน
นะคะ บรรยากาศหลังเวทีนะคะ สวัสดีค่ะ ทีมขนค่ะ เมื่อยบ่เมื่อยบ่ <laughs> พอกันหมดแล้วค่ะ ค่ะ ลุงพลครับ มามาหาลุงตู่ก่อน ลุงตู่สวัสดีค่ะ เมื่อยบ่เมื่อยบ่ <laughs> สู้ๆค่ะลุงตู่ แม่นค่ะ ใช่ค่ะ จ้าเอ๋พ่อสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
อันยูทูบเบอร์พ่อกัน
<laughs> ไป
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ไปเตรียมของก่อนพ่อโรงเรียนเนี่ย
นางเอกนู๋บล
ค่ะ
นางเอกยอดฮิต
แม่นยังสันเนี่ย มี ขึ้นนานแล้วบ่ ยิงโลดนะคะ สู้ๆค่ะ หาเต้นเจ้าของก่อน จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้ว <laughs>
กำลัง แดงผ่าครับ
เตรียมตัวแล้วบ่โอเคค่ะ <laughs> ไปครัวไปครัว ค่ะ ไปเข็มได้หยังกินมื้อนี้ <laughs> ใช่จ้าเอ๋เจอสวัสดีค่ะ ใส่แม่ได้หยังกินมื้อนี้
แกงไก่ใส่บักแตง
โอ้น่ากินนะคะแม่เฮ็ดหยัง คือบักฮุงเดี๋ยวมาแล้งสิมากินตำบักฮุง <laughs> นะคะพี่น้องฝ่ายครัวของเรา
เสียงคนเอิ้นว่าราชินี อาจดูดีแต่ว่าแม่นผู้เด่น เป็นเพราะถูกผู้ชายยากเย็นแฟนเอิ้นให้เห็นเป็นเกียรติเป็นสี ราชินีราชินีลำเพลินเสียงมงกุฎเดินลงลำงามดี น้องอยากมาลงใจ แฟนคุณแฟนดี ทั่วแดนสนามราชินีราชินีชาวดิน พ่อเจ้าบินเทียบดาวนางฟ้า เพื่อลูกอยู่บนนางฟ้า คนเดียวกันจ้าที่สวมใส่ ชุดงาม จากราชินีอยากขอน้ำใจไมตรี จากแฟนๆเพื่อเป็นแรงใจ แฟนเชียร์บ่ถอยเสียงลำใจจอยสิห้องลองไป เติมลิ้นกับความลาวไทยให้สมแฟนเอ่ย ราชินี ชาวดิน พี่น้องพ่อคุณล้านเจ้าสู้ นักเจ้าสู้มีเมียอยู่ มาเทือนบ้าน เสนองานทองจัน ห้องรถยนต์ นอถึง และแม่นไอ้กลัวหรือยานป่าเมียนานให้น้องพี่และน้องคอยอายมาหลายที ว่าสิป่ามือนั้นว่าสิป่าน้อมือนี้ จังป่านนี้ พี่บ่ป่า ขอลา ใจ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เบื่อดอก
เดี๋ยวมาจอบน้องอุ้มค่ะ จ้าเอ๋ ทำอะไรคะสองสาว <laughs> ป้าด พ่อเพิ่นหมาน <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศภายในนะคะ อันนี้คือบ้านเฮานะคะ พี่น้อง บ้านเฮาสิอยู่กันแบบนี้นะคะ เอ๊บเอ๊บ
คนฟังคือจังเป็นดอกแนวทาง แนวทางอันสิ่งใช้สมัยใหม่อยากนำความอยากได้ สิ่งแย่งแข่งขัน ฟังนั้นอยากเทคโนโลยีอยากนำนี้น้ำเด่นความทุกข์นี้บ่เว้นบ่เห็นหูความทาง นั่งสร้างเป็นพญาได้กังหง ลังคนมาลืมลงลืมคนสมอยู่บ้านลืมว่าโอหวังบุญ อย่าลืมไล่แถวทางอย่าลืมสามที่แม่เลี้ยงคนเฒ่าอยู่เฮือน คนฟังคือจังเป็นดอกแนวทาง แนวทางอันสิ่งใช้สมัยใหม่อยากนำความอยากได้ สิ่งแย่งแข่งขัน ฟังนั้นอยากเทคโนโลยีอยากนำนี้น้องเด่นความทุกข์นี้บ่เว้นบ่เห็นหูความทาง นั่งสร้างเป็นพญาได้กังหง ล่างคนมาลืมลงลืมคนสมอยู่บ้านลืมว่าโอ
อืม ล้างรถมาอย่างดี คอยไปเอา ดีอยู่มันยังเห็นอันเหลืองๆอยู่นี่ โอ้ยตาย แม่รถหน่อยนะ ขอขี่ทางผีไว้ก่อน กินเลน <laughs> อ๋อได้อยู่ได้อยู่ รถติด รถติดค่ะพี่น้อง น้ำท่วมพูดอ่ะ
ติดยาวเลย
มันท่วมหม้องนั้นเลยเนาะ หม้องที่เราเห็นมั้งหั่น
ไปบ่ได้ยาว
มี คันแม่นเราติดฝั่งนั้นไปงานเนาะ ชั่วโมงหนึ่งก็บ่ได้ออกอะ ม
เขาเจ้าก็เลยมาเคลียร์ทางเด้
ี พี่น้องแมว
เขาจะมาเคลียร์ทาง รถรถ
มีรถติด มีคันแม่นเราไปงานทางนี้เนาะอุ้มเนาะ
อืมเดี๋ยวเลยคนน่ะ